น่าจะเป็นรีวิวที่ทำได้ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาละ ยากที่จะเลิกเล่นแล้วมาทำรีวิวนี่แหละ <laughs> มาดูกันว่าภาคปิดฉากของ Dark Souls จะเจ๋งแค่ไหนใน Dark Souls 3 Video Review คุณคือ Unkindled Undead ผู้ล่วงลับไปแล้วในอดีต แต่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในร่างเถ้าถ่าน ที่ไม่มีสิทธิ์จะเป็นเชื้อไฟแห่งชีวิตได้อีกแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่ดวงไฟแห่งชีวิตใกล้มอด Lord of Cinder จะถูกปลุกขึ้นมา เพื่อขึ้นประทับบัลลังก์แห่งไฟ เพียงแต่ว่าในครั้งนี้ Lord of Cinder ได้ละทิ้งหน้าที่ของตน จึงต้องเป็นภาระของคุณที่ต้องตามพวกเขากลับคืนสู่บัลลังก์ไม่ว่าจะในสภาพเป็นหรือตาย ไม่ต้องเล่าอะไรตรงๆ ปล่อยให้เหตุการณ์มันเล่าให้แทน วิธีการเล่าเรื่องของซีรีส์ Souls ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ที่หาใครมาเปรียบได้ยากมากด้วยการให้ผู้เล่นค้นหาและตีความด้วยตัวเอง มันก็เป็นทั้งความสร้างสรรค์และความเสี่ยง เสี่ยงเพราะว่าถ้าคนเล่นไม่ทำความเข้าใจด้วยตัวเอง เขาก็จะไม่ get อะไรเลยจนจบเกม และแม้ว่าผมจะพยายามเล่นอย่างเจาะลึกเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่ก็มักจะมารู้ทีหลังเสมอว่ามันยังมีเนื้อเรื่องที่ผมข้ามไป ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ข้อเสีย เพราะ Dark Souls คือการสร้างเรื่องราวของเราเอง ที่มันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของแต่ละคน และถ้าคุณยิ่งเคยเล่น Dark Souls ภาคแรกมาก่อน ขอบอกเลยว่า Dark Souls 3 จะทำให้คุณฟินโคตรๆ เพราะมันจะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ที่แฟน Dark Souls หนึ่งจะรู้จักเป็นอย่างดี แต่ไม่ค่อยเชื่อมกับภาคสองเท่าไหร่สงสัยเขาไม่ค่อยชอบภาคนี้กัน แต่เรื่องนี้ผมก็ยังมองว่าเป็นข้อเสียอยู่บ้าง เพราะผู้เล่นหน้าใหม่จะงงตาแหกแน่นอน คือถ้าจะ service แฟนภาคแรกกันขนาดนี้ก็ช่วย remaster ภาคแรกลงเครื่องปัจจุบันหน่อยดิ เขาจะได้เล่นกันทุกคน อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Souls นั่นคือการออกแบบฉากที่ซับซ้อน แม้ว่าฉากในภาคนี้อาจจะไม่ใหญ่เท่ากับในภาคแรก แต่ด้วยการออกแบบที่เต็มไปด้วยทางแยก แล้วเชื่อมโยงเข้าหากันอย่างฉลาด มันก็ยังคงความตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนเดิม และในส่วนของการปะทะบอส มันก็ได้ใช้ไอเดียของ Bloodborne ในบางส่วน ตรงที่เราจะไม่ได้เจอประตูหมอกเสมอไป แต่เราจะได้เข้าไปเจอการเปิดตัวของมันแทน ที่บางครั้งก็เล่นเอาผมช็อกไปเหมือนกัน และมันก็เอาความสะดวกจากทั้งภาคสองกับ Bloodborne มาใช้ โดยผู้เล่นจะมี hub แยกเป็นของเราเอง ที่ใช้ในการซื้อขายหรืออัปเกรดไอเทมได้ทุกอย่าง ไม่มีอีกแล้วกับการวิ่งหา เอ็น พี ซี แบบในภาคก่อน อาจจะยังมีอยู่บ้างที่เราต้องไปตามหาคนที่มีเรื่องราวต่อเนื่อง แต่สำหรับตัวละครที่มีส่วนในการซื้อขาย หลังจากการพบกันครั้งแรก พวกเขาก็จะมารวมอยู่ใน hub ของเราทันที แถมเราไม่ต้องอัปเกรดชุดอีกแล้ว ช่วยให้เราหันไปโฟกัสกับการอัปเกรดอาวุธเพียงอย่างเดียว คล้ายๆกับระบบของ Bloodborne นั่นแหละ และเราสามารถวาร์ปไปตาม bonfire ตั้งแต่เริ่มเกม เรียกว่าภาคนี้เป็นภาคที่สะดวกที่สุดจริงๆ แม้ว่าคุณจะยังเป็น Undead แต่เราก็ไม่ใช่ Undead ในแบบเดิม โดยคุณจะไม่ได้โหยหา Humanity และคุณก็ยังไม่ Hollow อีกด้วย แต่จะเพราะอะไรก็ไปคุยกันเองแล้วกัน จะให้เล่าผมก็ไม่รู้จะเล่ายังไง แต่สิ่งที่เราต้องการคือ Ember ถ่านไฟแห่งชีวิตที่จะให้ความแข็งแกร่งกับเรามากขึ้น ซึ่งในการใช้ Ember จะทำให้เราเข้าสู่สถานะ Lord of Cinder Form และพลังชีวิตก็จะยาวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นอกจากการใช้ Ember เราจะสามารถได้มาด้วยการฆ่าบอส แต่ถ้าเราตาย และแน่นอนว่าคุณต้องตายอยู่แล้วแหละ ร่าง Ember ของเราก็จะหายไปด้วย และพลังชีวิตก็จะกลับมายาวเท่าเดิม ถือเป็นการดัดแปลงไอเดียเก่าที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเสียดายกับการตาย คือพลังไม่ได้หายไปแล้วแค่กลับมายาวเท่าเดิม และมันก็ยังเหมือนกับในภาคแรก แต่ร่าง Ember จะช่วยเราติดต่อกับโหมดออนไลน์ และเป็นการเชื้อเชิญให้คนอื่นบุกเข้ามาในเกมของเรา และสำหรับคนที่บุกเข้ามา ถ้าคุณสามารถชนะ host ของเกมได้ นอกจากเราจะได้ Ember ไปหนึ่งชิ้น ถ้าหากว่าร่างของเราไม่ได้อยู่ในสภาพ Ember อยู่แล้ว เราก็จะได้รับการ Ember Restore แบบฟรีๆ เช่นเดียวกับการ co-op ถ้าเราช่วยกันปราบบอสสำเร็จ เราก็จะได้รางวัลในแบบเดียวกัน แต่กลายเป็นว่าคนที่ป้องกันตัวเองจากผู้บุกรุก มันจะไม่มีรางวัลอะไรให้ เป็นการผลักดันให้เราไปเล่นกับคนอื่นมากกว่าเดิม เหมือนเกมจะบอกว่าหัดเข้าสังคมซะบ้างนะ อย่าเล่นอยู่คนเดียว <laughs> แต่ในการบุกเข้าไปหาคนอื่น เราจะมีสิทธิ์ได้เจอคน co-op รุมสกรัมเอาซะส่วนใหญ่ แม้ว่าเราอาจจะได้เจอ host คนเดียวอยู่บ้าง แต่ระบบจะดึงเราเข้าหาผู้เล่นกลุ่มนี้ซะมากกว่า เพราะงั้นใครที่อยากจะเล่นแบบบุกเข้าหาคนอื่น คุณก็ต้องเตรียมใจไว้เลยว่าอาจจะเจอสหบาทาเข้าให้แทน แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าใน Bloodborne อยู่นิดนึงอะนะ เพราะในเกมนั้นนี่ยังไงก็ต้องเจอมากกว่าหนึ่งแน่นอน แม่งโหดชิบหายเลย ในส่วนของ Covenant มันก็ถูกปรับให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น โดยที่การเปลี่ยน Covenant จะสะดวกเหมือนใน Bloodborne เพราะมันเป็นการเปลี่ยนไอเทมแค่ชิ้นเดียว จริงๆ สะดวกยิ่งกว่าใน Bloodborne อีกเพราะว่าเราจะกดเปลี่ยนที่ไหนก็ได้ แต่ Bloodborne เราต้องกลับบ้านไปเปลี่ยน ในการ summon ผู้เล่น มันก็จะมีสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ในบาง Covenant ก็อาจจะไม่ได้มาเพื่อฆ่า host เกมเพียงอย่างเดียว แต่เขาสามารถที่จะมาทำอะไรก็ได้ จะมาเพื่อช่วย co-op กันสนุกสนุกๆหรือจะมาช่วยกันรุมคน invade หรือจะมากวนประสาทเราเฉยๆก็แล้วแต่ <laughs> ซึ่งจำนวนผู้เล่นที่สามารถถูก summon ได้ในหนึ่งเกม มันก็เยอะซะยิ่งกว่าทุกภาคทำให้บางครั้งมันอาจจะดูวุ่นวายอยู่สักหน่อย ที่ไม่รู้ว่าใครพวกใครจะเริ่มยังไงใครตีกับใครก็ไม่รู้ แต่ก็ถือว่ามันโคตรๆเลยแหละ เรามาดูกันครับในยกนี้ท่าทางมุมแดงแรกจะแย่ซะแล้ว มุมน้ำเงินกัดไม่ปล่อยจริงๆ มุมสีเหลืองก็ยังจะตามมาด้วย แต่อ้าวมุมสีน้ำเงินน็อกไปแล้ว แต่มุมแดงแรกไม่รู้จะทำอะไรโดดลงเวทีไปเองเลยแล้วกัน เอาละครับงานนี้เจ้าภาพอัดไม่เลี้ยงจริง ๆ แต่อ้าวโดนมุมแดงสวนเข้าไป เจ้าภาพถึงกับต้องกลิ้งหนีไปฮิวกันเลยทีเดียว แต่สีม่วงบอกโอ้ยเย็ดแม่มึงจะหนีไปฮิวทำไมกูสายมึงโดนกันแฟร์ๆให้สัตว์ เอาอีกแล้วครับมุมแดงแรกท่าทางจะไม่ไหวแล้วโดนมุมแดงที่สองจัดไปหลายดอกเหลือเกินจะร่วงหรือยังร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงโดนไปอีกหนึ่งดอกแต่อ่ะกรรมการร่วงมายังไงอ้าวมุมสีม่วงมายังไงเนี่ยมุมแดงสองกลายเป็นคนติดดินไปเลยทั้งสนามลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าไอ้ห่าอย่างนี้ต้องบวกให้ยับแต่ดันบวกผิดคนมุมแดงแรกน็อกไปด้วยแล้วครับท่านผู้ชม และในการ co-op ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำให้เกมง่ายเกินเหมือนใน Bloodborne เพราะมันจะเพิ่มพลังชีวิตศัตรูให้สูงขึ้นเพื่อให้เหมาะกับจำนวนผู้เล่นที่มีอยู่ในเกม คืออยากจะสู้คนเดียวแบบธรรมดาหรือจะพาเพื่อนมาแล้วยากขึ้นก็เลือกเอาแล้วกัน แต่ด้วยความสะดวกที่ยิ่งกว่าทุกภาคก็น่าจะเดากันได้นะครับว่ามันมาพร้อมกับข้อเสียอะไร ใช่แล้วมันทำให้เกมง่ายเกิน คือพวกอุปสรรคในเกมก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมแต่ด้วยระบบที่เรา warp ไปตาม bonfire ได้ตั้งแต่ต้นเกมโดยไม่ต้องไปหานมเอ้ยไปหา item มาใช้ก่อน ก็เลยทำให้เกมดูจะสะดวกเกินไปหน่อย แถม bonfire ในภาคนี้มันก็ยังเยอะซะจนน่าแปลกใจมันเลยทำให้เราไม่ได้บรรยากาศของความลากเลือดแบบในภาคแรกแบบที่ว่ากว่าจะเจอ bonfire แต่ละทีนี่โคตรโล่งอกเลย แม้ว่าส่วนตัวผมจะชอบความดุเดือดของ Bloodborne มากกว่าแต่เอาเข้าจริงแล้วความหลากหลายของมันก็น้อยกว่า Dark Souls เพราะว่าใน Bloodborne ส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่ปืนกับอาวุธแปลงร่างที่ถึงมันจะทำให้เกมเร็วสะใจแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างไปมากกว่านี้ทำให้การต่อสู้จะดูคล้ายกันตลอด แต่ใน Dark Souls นอกจากอาวุธจะมีเยอะกว่าเรายังได้เห็นสายการต่อสู้ที่ต่างไปตามสไตล์ของผู้เล่น และมันก็เอาไอเดียจาก Bloodborne มาอีกอย่างโดยการให้อาวุธทุกอย่างมีโหมดการโจมตีที่สองหรือที่เรียกว่า Weapon Skill ตอนแรกเขาเรียกระบบนี้ว่า Weapon Art นะซึ่งผมชอบชื่อนี้มากกว่าวิทยายุทธอะเท่ไหม <laughs> โดย Weapon Art จะใช้ด้วยการกดปุ่ม แอล สอง ค้างเอาไว้แล้วตามด้วยปุ่มโจมตีอีกแบบ แต่ว่าแต่ละอย่างมันก็อาจจะกดไม่เหมือนกันบางอย่างอาจจะออกท่าทันทีที่กด แอล สอง หรือต้องกดเป็น combo ร่วมกับปุ่มอื่นแต่มันก็ไม่ถึงกับเป็นท่าไม้ตายซะทีเดียวแต่มันจะเป็นทางเลือกในการเข้าโจมตีอีกแบบอย่างเช่นมันอาจจะเป็นการเพิ่ม damage ชั่วคราวหรือเป็นการขยายวงโจมตีให้ไกลขึ้น หรือใช้เพิ่ม speed ในการเข้าทำให้เร็วกว่าเดิม แต่เราจะไม่สามารถใช้ Weapon Art ได้ตลอดเพราะว่าในการออกท่าแต่ละครั้งมันจะกินหลอดโฟกัสไปด้วยโดยหลอดโฟกัสจะถูกเติมด้วย Ashen Estus Flask ที่จะต้องแบ่งจำนวนกับ Estus Flask ตัวหลัก กูออกเสียงยากจริงๆเลยชื่อนี่ แต่ถึงหลอดโฟกัสเราจะหมดแล้วก็ยังสามารถใช้ Weapon Art ได้อยู่เพียงแต่ว่าแรงโจมตีของมันจะลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งนี่เป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากๆเลยเพราะนอกจากมันจะทำให้เกมการเล่นดุเดือดกว่าเดิมทางเลือกในการเล่นก็ยังหลากหลายตามไปด้วย แล้วขอบอกเลยว่าเวลาเราชนะใครด้วยท่า Weapon Art นี้คุณจะรู้สึกถึงความเป็น Bad Ass สุดๆเลย มีอีกหลายอย่างที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Bloodborne อย่างเช่นเราสามารถเคลื่อนที่ระหว่าง heal ได้ แล้วก็ไม่ได้ช้าบาดใจเหมือนในภาคสองละ หรือทำท่า critical ตอนที่ศัตรูกำลัง stun และจังหวะ iframe มันก็ยังใช้การการ์ดที่คล้ายกัน เผื่อใครไม่เข้าใจ iframe ย่อมาจาก invincibility frame หรือหมายถึงจังหวะอมตะ แต่มันจะเกิดขึ้นในตอนที่เรากดหลบที่เหมือนมันจะโดนแต่ก็ไม่โดน นั่นเพราะว่าเราอยู่ในช่วงอมตะของ iframe นั่นเอง มีทุกภาคครับระบบนี้ แต่ในภาคก่อนมันจะต่างไปหน่อย เพราะมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักกับค่า agility ของเรา แต่ว่าในภาคนี้ขอแค่น้ำหนักไอเทมต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็สามารถหลบหลีกได้พลิ้วเหมือนใน Bloodborne หรือในจังหวะที่เราถูกตีล้ม คุณก็สามารถดีดตัวขึ้นมาได้ แต่อาจจะไม่เร็วแล้วก็ไม่ไกลแบบใน Bloodborne แต่อย่างน้อยก็ดีกว่ารอให้มันลุกขึ้นมาเหมือนในภาคก่อนๆนะนะ ว่าแต่ใน Bloodborne นี่มันคนหรือแมวเนี่ยนอนๆอยู่โดดแพลว <laughs> แถมศัตรูบางตัวก็ยังส่งตรงมาจาก Bloodborne เลยด้วยซ้ำ เพราะงั้นใครที่เคยเล่น Bloodborne มาก่อน ก็จะได้เปรียบในภาคนี้อยู่พอตัวเลย อย่างบอสตัวนี้นี่ผมเห็นหลายคนมีปัญหามากเลยนะ แต่ผมเล่นครั้งแรกก็ผ่านทีเดียวเลย เพราะว่าบังเอิญมันเป็นเหมือนกับบอสตัวนี้ใน Bloodborne มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างจะเดาทางง่ายอยู่ อีกเรื่องนึงที่อาจจะเป็นเรื่องจิ๊บจอย แต่ผมจะขอพูดถึงหน่อย นั่นคือระบบของการ backstab การ backstab ใน Dark Souls ถือเป็นเรื่องที่แฟนๆถกเถียงกันมาหลายภาค ที่มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบ แต่ในภาคแรกมันจะเป็นแอนิเมชันที่ล็อกศัตรูเข้ามาหาทันที ทำให้ท่วงท่าเกิดขึ้นเร็วมาก ส่วนในภาคสอง การ backstab จะเป็นการตบก่อนหนึ่งที แล้วค่อยตามมาด้วยท่า backstab ซึ่งมันค่อนข้างยากกว่าเดิม เพราะถ้าศัตรูไม่ถูกฮิตในจังหวะตบ การ backstab ก็จะวืดไปเปล่าๆ แต่ว่าในภาคนี้เขาได้พบจุดลงตัวที่ดีที่สุดแล้ว แต่มันจะเป็นการผสมกันระหว่างท่าแบบในภาคแรก แต่ใช้จังหวะเหมือนในภาคสอง ในตอนที่เราเข้าไปโจมตีด้านหลัง เราจะออกท่าโจมตีเหมือนในภาคแรก แต่ในจังหวะที่เรากำลังง้างอยู่ ถ้าว่าศัตรูไม่ได้หันหลังให้เราแล้ว มันก็จะกลายเป็นการโจมตีธรรมดาทันที หรือเรียกง่ายๆว่าวืดนั่นแหละ <laughs> แต่ถ้าศัตรูยังหันหลังให้ หลังจากที่เราง้างเสร็จ มันก็จะเป็นการล็อกศัตรูเข้ามาแทงเหมือนในภาคแรก ถือได้ว่ามันแก้ปัญหาในภาคก่อนๆได้ดีมาก เพราะว่าในการ พี วี พี อาการแหลกก็มักจะมาพร้อมกับระยะตีผี เขาเรียกว่า Phantom Range คือกูอยู่ตั้งห่างแล้วแม่งตีอากาศแต่กูเสือกเจ็บ <laughs> และยิ่งบวกกับท่า backstab ในทันที มันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า
This bullshit! This all bullshit!
แต่ด้วยจังหวะ backstab แบบใหม่ ที่นอกจากจะทำให้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป มันยังทำให้การ พี วี พี ดูแฟร์ขึ้นกว่าเดิม แฟร์เฉพาะตอนดวลกันเนี่ยแหละ ตอนโดนรุมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ผมสงสัยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าถ้าเกิด Bloodborne ไม่ได้ลง พี ซี แบบจัดเต็ม มันจะดูดีขึ้นแค่ไหน แล้ววันนี้ผมก็ได้คำตอบแล้ว Dark Souls 3 รันด้วย engine เดียวกับ Bloodborne ที่นอกจากจะอัดแน่นไปด้วยรายละเอียด มันยังมาพร้อมกับฟิสิกส์ผืนผ้าแบบพลิ้วไหว ที่เคยโชว์ตัวมาแล้วใน Bloodborne และด้วยภาพระดับจัดเต็มแบบ หกสิบ เฟรม แค่ความอลังการของภาพอย่างเดียว ก็ทำให้ผมแทบไม่อยากจะเลิกเล่นเลย อยากเล่น Bloodborne แบบนี้มากๆเลยบอกตรงๆ แต่ด้วยคุณภาพระดับนี้ แน่นอนว่ามันมาพร้อมกับราคาที่โหดพอตัว ที่แรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่กินเครื่องเท่าไหร่ ถ้าดูจากที่มันลงเครื่อง พี เอส โฟร์ ได้โอเคอยู่ บน พี ซี ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร <laughs> สงสัยจะดูถูกไปหน่อย เพราะ Dark Souls 3 ต้องการแรงเครื่องที่ไม่น้อยเลย ทำให้มันค่อนข้างยากที่จะเล่นอยู่บน หกสิบ เฟรมตลอด แต่ถ้าเครื่องคุณแรงถึง รับรองได้เลยว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะคุ้มแน่นอน แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแสงเงาแบบในภาคสองอีกแล้วอ่ะ มันไม่สวยหรือไงแบบเนี้ย แต่ถึงเกมจะแทบไม่มีบั๊กอะไรให้เห็น ในส่วนที่มีก็แทบจะทำให้ผมซัดจอยไปนอกหน้าต่าง ในการเล่นแบบออนไลน์ อาการแหลกก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ Dark Souls 3 จะมีบั๊กที่น่าหงุดหงิดที่สุด นั่นคือการที่เราจะเห็นผู้เล่นคนอื่นไม่มีแอนิเมชัน และจะน่าโมโหมากๆเวลามันเป็นผู้เล่นฝ่ายศัตรู เพราะเราจะไม่รู้เลยว่ามันกำลังทำท่าอะไรอยู่ ทำให้เราเป็นฝ่ายโดนอยู่อย่างเดียว ซึ่งนี่คือสิ่งที่ควรจะได้รับการแก้อย่างด่วนเลย ก่อนที่ผมจะทำลายข้าวของไปอีกสักอย่างหนึ่ง แต่นอกเหนือจากนี้แล้ว Dark Souls 3 ก็เป็นเกมที่ port ลง พี ซี ได้ดีมากเลยแหละ Dark Souls 3 คือบทปิดฉากอย่างสวยงามของซีรีส์ที่ยังคงความท้าทายอยู่เหมือนเดิม แต่ก็มาพร้อมกับเกมการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด แม้ว่ามันจะไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคน แต่นี่คือเกมที่เหมาะจะเป็นเกมแห่งปีนี้เลยทีเดียว จะว่าไปผมพูดถึง Bloodborne เยอะกว่า Dark Souls อีกนะ แต่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่า เออเอ้ยมุกนี้เล่นไปละช่างมันเถอะ